ทุกคนรู้ไหมครับว่า iPhone ที่ใช้ iOS 15 ขึ้นไป หรือว่า iPad ที่ใช้ iPad OS 15 ขึ้นไปเนี่ยสามารถจะเปลี่ยนแปลงค่า EXIF ได้ครับ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงวันเวลาสถานที่ของรูปภาพนั่นเองครับ ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆเลยครับ วันนี้เนี่ยพี่หนน จัดให้ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงค่า EXIF นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงวันเวลาสถานที่ของรูปภาพเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆครับก่อนอื่นเนี่ยผมฝากเพื่อนๆนะครับทำการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานั่นเองครับ นี่ ซึ่งการทำครับก็ง่ายแสนง่ายเลยครับทุกคนเพียงแค่ให้ทุกคนนะฮะกดเข้ามาในแอป Photo นะครับผมว่าแอปรูปภาพนั่นเองครับทุกคนนี่เนาะเมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับปุ๊บเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเป็นรูปรถนี้ก็ได้นะครับทุกคนนี่เนาะอันนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูด้านบนนะครับมันจะเขียนว่า 24 มกราคมใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นวันที่ 31 มกราคมดูนะครับโดยการที่เราครับผมกดมาที่นี่เลยครับไอคอนรูปสระไอนั่นเองรูปสระไอยังไงล่ะเฮ้รูปตัวไอนั่นแหละเราก็กดมาที่ตัวไอตรงนี้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นครับให้เราเนี่ยกดมาที่ปรับตรงนี้เลยครับนี่เมื่อเรากดมาที่ปรับตรงนี้ครับเราสามารถจะเลือกวันเวลาได้ครับทุกคนนี่เนาะเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นวันที่31ครับ เปลี่ยนเวลาครับผมเป็นเวลาสัก 20.10ก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็กดปรับตรงนี้เลยครับปึ๊บ เมื่อเราปรับเสร็จครับทุกคนสังเกตดูนะครับเมื่อกี้เนี่ยรูปนี้นะครับผมนี่เนาะรูปเนี้ย จะอยู่ด้านบนตรงนี้ครับทุกคนแต่นี่ครับผมก็จะมาอยู่ตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าวันเวลาเนี่ยเขาได้ปรับมาเป็นวันที่ นี่เลยครับผม31 มกราคมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงสถานที่ล่ะทำอย่างไรได้บ้างครับผมก็เพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมกดส่งออกตรงนี้เลยครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยกดมาที่ตรงนี้เลยครับ ปรับตำแหน่งที่ตั้งครับ และหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยครับผมว่าจะใส่เป็นที่ไหนนั่นเองนะครับผมจะลองเปลี่ยนเป็นหาดปากบาราครับตรงนี้เลยแล้วผมก็จะกดปุ๊บเสร็จสิ้นครับนี่เนาะด้านบนก็จะเปลี่ยนเป็นปากงูปากละงูนะครับผมแล้วก็ปากน้ำนั่นเองนะครับก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับทุกคน แล้วถ้าสมมุติเราอยากจะเปลี่ยนกลับล่ะทำอย่างไรได้บ้างให้ทุกคนกดมาที่รูป ตัว i เหมือนเดิมครับแล้วก็ให้ทุกคนนะกดมาที่ปรับตรงนี้ครับแล้วก็กดมาที่เปลี่ยนแปลงกลับครับนี่เมื่อกดมาที่เปลี่ยนแปลงกลับครับผมกดมาที่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เนาะแล้วก็เปลี่ยนแปลงกลับครับปุ๊บ นี่ ปั๊บหลังจากนั้นครับรูปภาพของเราก็จะกลับมาที่เดิมวันเวลาเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใส่ location เหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเป็น iPhone นะครับไอคอนก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมที่เป็นรูปตัว i นั่นเองนะครับคือเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมกับมือถือเนี่ยก็คล้ายๆกันเลยนะครับไอคอนเหมือนกันลักษณะการทำก็เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนแปลงทีละหลายๆรูปได้ด้วยครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะกดที่เลือกตรงนี้ครับและหลังจากนั้นผมจะเลือกรูปรถทั้งหมดเลยนะฮะนี่เนาะและหลังจากนั้นครับผมจะกดตรงนี้เลยครับผมที่ส่งออกครับผมแล้วก็เลื่อนขึ้นไปอย่างนี้ครับ นี่นะครับก็ปรับวันที่และเวลาครับทุกคนตรงนี้เนาะเราสามารถเลือกได้ผมจะปรับเป็นวันที่31เวลาเหมือนเดิมครับผมเอาเป็นสัก15ก็ได้กันนะครับนี่เนาะแล้วก็ปรับครับทุกคน ปึ๊บ นี่เขาก็จะปรับวันเวลาให้กับเราเลยนะครับผมเป็น31มกราคมถ่ายเวลานะครับผม 15 นาฬิกา.10 น.นั่นเองนะครับทุกคนนี่แล้วก็สถานที่อะไรต่างๆก็ปรับเหมือนกันเลยนะครับผมนี่เนาะก็ง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้กันดูลองเอาไปตั้งค่ากันดูนะครับโอเคครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆลองทำกันดูแล้วได้ผลไปยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ครับที่ด้านล่างใต้คลิปเลยสุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งสามารถหาซื้อได้ตามร้าน J9 ทุกสาขาครับหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone Facebook J9 Phone ครับเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศนั่นเองวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
J9 เรารับประกัน 5 ปีเครื่องสำรองให้
เฮ้ยรับประกัน 5 ปีเลยเหรอ มีเครื่องสำรองให้ด้วย
เพราะเราใส่ใจในมาตรฐานและบริการอีกมากมาย